พูนพูนพูนเฮ็ดหยังนะ โน เข้าที่ โอ้ย
เขาไม่ไปต้มเหว
ตกลงมาป่วนหรือมาซอยนี่นะ ป้าลุงเอ้ย ตายตายตายบัดนี้ คิดดีแล้วบ่นี่นะ คิดดีแล้วบ่ให้มาซอยบุญๆมานี่ ตายแล้วบัดนี้พูด พูดสบายดีป้าลุงบัดสุโขสุขคนสบายดีก็ลูกมาซอยยังไม่อ้วน มาซอยยัง
โอ้ วันมากแล้วขั้วบาทนี่แม่นบ่ซอยยายเบี้ยวอย่าเฮ็ดอย่าขั้นดินลูกจ้อ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดบิว
ย
ทุจาก่อนทุจาก่อนมาหยัง
สบายดีป่ะลุง บ่
จะมาหยัง ฮะ มาหยัง
ปุ้งดึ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 ง
นางบิวเอาบังคุงออกมา ในตู้เย็นนะ
มันก็ได้แตงก็ได้แล้วแต่
ไปค่าอย่างบัดนี้โอ้ บังหุงเขามีเลย
มาก
เอามาลูกบังหุงนะ โอ้ผักหญ้าขาหุ่นกันนะ
ไม่ใช่อ่ะ นี่อยู่ในอยู่
เป็นบังหุง ที่ตำให้อันให้กินใช่ไหมพี่น้อง
นี่มังหงนะลูก
ป้าซอยผักแทบบ่เงินนี่
ช่วยที่ดีเด้อเอาไว้
มันก็ซอยผักซอยแน่แทบบ่เงินบ่
เอาไว้ลูกบันนี้เอาไว้เอาไว้
อ๋อ
ใส่เรากัน
ป้า เงินบ่แม่ว่าบ่
พักชิบะ
อันนี้นะ
สุดสุดสุด
มีอันนี้ อ้าวบ่ชองช้ำกวดให้กวดเพิ่นสิเอาไปใช้
ยังบอกอาชีอาชีทำไปอาชี
เอาบักนาวมาในเงิน
อยากกินหมักแตงตัวไหนได้ลูกเอ้ย
อันนั้นบ่หมักอันนั้นบ่ อันนั้นบ่เอาออกมาเอาออกมา
เอาออกมาลูกอยากกินก็เอาออกมา เออออกมาด้วยลูกเด้อ อันนี้มันแฉบลูกมันแฉบบู
เอาบักนาวมาเงิน ผู้ลูกเอาไปว่างผู้แม่สิแก้ให้
เอาบัดเอามันหนีบก่อน
เอาบัดนี้ เอาบัดนี้จะเอาอันตู้เย็นหนีบคอเอาเงินบัดนี้
เอาเฮ้ยเอาไปเฮ้ย ไปก่อนเฮ้ย
เอา
นำไปก่อนเฮ้ย
มันจะเอาตู้เย็นหนีบคอเงินมียังให้มันกินนะ
ไม่ไหวไม่ไหว
จะเวฟและปลายัง
ไปเรียบแล้ว
มียังให้มันกินนะให้มันกินแน่อัดปากมันแน่นะ
เอานี่ถั่วเจียวนี่
มาพี่ลูกมาพี่
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
ไปได้จะได้จะโอ้โห อ่ะเงินบ่มีมืออ่ะเงิน
เอาทำไมเอาเขา
อ่ะเงินบ่มีมืออ่ะเงินจะเอาตีนเกี่ยวออกเลย โอ้ย ไปไปไป เรียบร้อย
ตึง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  ขับไปเด้นี่
เจ้ายังจะดื้อคักดื้อแน่แท้บ่ลูกบ่ อันเอ๊ะยังเลยนะกะ
กินน้ำกินในนี่กันเลย
ว่าดอกหมูเรา
เออในใบมากก่อน
ตกลงมันมาซอยหรือมันมาป่วนนี่นะ ฮะ
ตึง ตึงตึง ตึง ตึงตีลิงตึง
แห่เงินปอกให้ เงินเงินเงิน บอกเลยว่ายับไปยับไป โอ้ยเสียงสนั่นหวั่นไหวเอาตูดไปพุทธ เอาเสียงตูดไปซะ โอ้ย สาดเนาะ
สรุปจะมาช่วยหรือมาอะไรเนี่ย
แพ็กมาซอยมาอย่างแล้ว ผู้ขากับบ่ฮู้คือกัน
เอ้าเอื้อยก็ได้ เอื้อยหน้ากูน้องบ่านี่
ผู้ขาก็ว่าสิมาตำมังหู ผัดมาแล้วผัดว่า คนมาซอยกะหลายก็รอบกระเดีย
บ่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  เอามากันลูก ช่วยให้กันปอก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 หน่อยนึง บายดีเด้อพี่น้องเด้อเห็นข่อยอยู่บ่ บายดีเด้อฮัลโหล
ปวนปวน
เอาจอมปวนมานำก็เป็นประมาณนี้แหละ
บ่ได้เอามาเลย
มาเองดิ
มาเองนะ
เมื่ออาหารให้เด้อเอาไปกินอยู่พุ่นเด้อเว้นเด้อ
เดี๋ยววันกินน้ำเด้อ จอมยุด เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อ่ะ
แม่แม่ ไอ้วันสิตั้ง วันสิตั้งของแม่วัน โอ้ มันบ่ใหญ่พอบ่ เบิ่งแน่นั่นกะ วู
เอาสิบ้เลยไปนี่ ปังใส่อันนี้เลยเพราะว่าใส่ตัวน้อยให้บ่มี
แล้วก็เอาผ้าจับใส่กระโตกเลย
เบิ่งดู
เมื่อยน้ำเจ้า
เบิ่งเด้อลูกเด้อ
เอ้ย
เด้อลูกเด้อเด้อลูกเด้อลูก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  เด้อลูกเด้อเออ อย่าจะจ้องของอาเด้อเด้อ เราเบิ่งอายับเข้ากันโอ้ยเอาไปลูกถ้วยเจ้านี่เออ เอาไปเอาไปถือไปเจ้าอันนี้อันนี้แจงไว้ให้เพิ่นกินนี่ เจ้าประสานเด้อเด้อเจ้าลูก ว้าย
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
บ้าไม่อ้วนจะบังกันได้บังลูกกันได้มันได้เกลียดจริงๆ
ใครที่เป่าเธอ จักไผเบิ่งนะ
ตายตาย มันบ่ได้เด้อนี่เฮ้ย
เอาให้น้องกินในก้นลูกหมากนั่นน่ะ
จับไปดิมทีนะ
เอาให้น้องกินได้หมาก ว่าพืชมาเห็ดกินกะบ่แต่ผู้อยากมาซอย
จอยได้หลายที่เคยกิน
ซอยก็ไล่คุบน้ำของประทัน
เยอะเกินไป
เยอะเหรอ ไปบอกว่าเยอะ ตำหุ่งให้อัน เพิ่นมาเฮ็ดอัน มาทางก๊อกบ่ น่า พากันกวนอะไรนะ พากันกวนแท้
อยากกิน
อยากกินก็ยังอยู่ดอกน้ำหมอนะ
อยากกินชีส
ชิมมึงดูเฮ้ยนี่แกจะแซ่บจังนัว เค็มโพดไปจ้ะ
อยากกินชีส
เค็มบ่
อยากกินชีสนะ
อยากกินเส้นเดี๋ยวไปเอามาให้นี่ให้ไว้ให้เพิ่นดู กูน้ำหมอนี่ยังอยู่อ่ะจงให้อยู่ โอเคบ่ โอ้ รู้เรื่องรู้เรื่อง
มาพี่มาพี่ หัวเด้
ปลาลุงเอ้ย คักลูกหลานมานำในห้องไม่เชียว
เจ็บสมองเด้
ม่วนม่วน
มาพี่ลูกมาพี่
นี่ให้แม่อ้วนตำ
เจน กินบ่นี่กินบ่ตำหุ่งนี่
มังฮงเพิ่ม
เจน
พักกันไล่ไล่
โอ้ยเจ็บเส้นเด้
มาลูกแม่อ้วนยังเจ็บเข็นนะ
มาพี่มาพี่ลูก เบิ่งเบิ่ง
โอเคลูกโอเค เออโอ้มักไปซี่นะมักอยากไปซี่เด้ จัดพักก่อนเด้อเด้อโอเคนะลูกเนาะ
ไป ห้องมันมากินข้าวแล้ว
อ้าวเห็นบ่เฮ้ย เห็นอยู่เห็นอยู่
น่าอร่อยเลย
เบิ้ง แตกแล้วเนาะ
ลองชิมดู
แต่เอาน้องแม่เครื่องปั้นที่แตก
แม่ดูแล้วชิมดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า
โอเค
อร่อย
บอกไปเอาน้องแม่บอกเลย
อ๋อเจ้าก็ไปเอาที่ลูก บอกให้ไปเอาน้องมาที่เอาอ่ะ
มันยังสูง
มาไว้เอาไว้ไว้เอามาที่ใส่นี่นะ เอาไว้ลูก เต็งเต็งเต็งเด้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 ง เด้งเนมถือใจมันนะ
เจ็บเจ็บ
มาชิมด้วย
ดูบอกบวงแค่เบอร์บวงใช่ไหม
นี่คืออะไร
แซ่บ
ใส่ไปเลย ไป เออมันกินข้าว
เผ็ด แซ่บแน่
มันบอก
แซ่บจริง
ไปส่งน้ำในใบกันเด้อ เอาไปส่งมาแล้วตัวนี้
เป่ายังมันยังหอด มันเป็นแนวห่อนสิเป้า เป็นไง นะ เป็นอะไรแซ่บบ่ แล้วละ ตำส้มตำ ใช่นะ ไปใช่นะ คือบ่เอาถ้วยนี่เจ้านะ แซ่บบ่ลูก
ผักมัน
ไม่เฮ็ดนะ แซ่บบ่ เบิ่ง
แซ่บ
กินน้ำได้หมาก เอาไปใส่ตู้เย็นแปะ อื้อหือ หวานเนาะ อย่าเฮ็ดเล่นนะ ไปไป เฮ็ดกินแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดกินให้คนนั้นมาเจาะน้ำบาดาล
ไม่ได้
มีคนช่อยหลายครับ แล้วไว้ เด้คนช่อย เมียงน้ำคือเปียก ซื้อเอากว่าโต๊ะเตารีดนะเธอเอ้ย โอ้ย บ่ได้แพงนะ เอาแบบนั่งก็ได้ แบบนั่งเอาค่ะ จัง อย่า เอาให้น้องกินแน่ลูก ให้น้องกินแน่ ไว้ไว้ จังนั้นมันตีฮะ อย่าเฮ็ดน้องแบบซี่บิว อ่ะลูกอ่ะ
แม่น้องตีนะ ว่าน้องโทษน้อง ว่าน้องขี้ดื้อ
น้องกระดื้ออีหลีติ หาด มันบ่ได้อยาก หาด อ้า สั่นคอดึกๆ บ่กิน ไม่กินเหรอ <laughs> นั่ง นั่งกินจับดี ไม่กินเหรอ ไม่กินเหรอ หืม เจนนี่
โต๊ะรีดผ้าลูกดิ
ไม่กินเหรอ อ๋อระวังระวัง
เสื้อผ้ากัน
Oh my god.
ห่อนนะ
ไม่ได้รีดหรอกน้องเอาเสื้อผ้านะ จับมาแล้วใส่แล้ว
บ่ได้รีดเชื้อผ้าเสื้อ ก็แต่มาอยู่บ้าน
พี่วันไม่ใช่คือกันนะคนเคยรีดจะเคยได้นี่เรื่องครั้งแรกได้นี่
อยู่ไทยกับบ่รีด อยู่ไทยกับรีดอันของเฒ่าแก่
ครั้งแรกในชีวิตได้ที่ได้อะไรแล้ว
อยู่ไทยนะรีดอยู่รีดของเฒ่าแก่
แก้ตาแกบรีดแต่ไม่ได้ว่ารีดนะ นุ่งเสือตัวเองนะเสือตัวเองไม่ได้รีดด้วยนะ
เดี๋ยวตัวเองบ่เคยรีดหรอก บ่เคยถือเตารีด เอาให้เขาบ่กินแบบเมื่อกี้นี่นะลูก โอ๊ย
เดี๋ยวในพังเลยจะได้มีตู้ตมาเลย
นี่
ปูสาดปูแพร่
ดึงเข้าไปนี่เสือแม่งานยังดึง
แล้ว
ออกไปข้างนอกไอ้กาไปแต่อายเขา เสือยิ่งงานเป็นยิ่งดึง ถ้าเสือในใกล้สิขาดเนี่ยก็ยังขาดอยู่เดี๋ยวก็ยังขาดติดมือไปน้ำเยอะ บอก เห็นว่าตีกันไหมฮะ
แต่งตัวงามมันก็ไม่ได้งามไปเจอเลยเอ้ยนะลูกเขาน่ะ
บ่จักดมหัวบ่จักดมยัง
ให้อยู่วัดนะไปแสนมือ ไม่ได้ไปใช้เขาหรอ
มีแต่ มันบ่ดื้อแล้วมันมีแต่อี มันอีแบบว่าบ่ให้ไผเว้ามันเลยนะ อันนี้เราจักไปอย่างดิ
ไม่น่ามันคือเปลืองใช่ป่ะ
หืม
น้ำ เขาเบิกใช้น้ำก็ได้บดตัวนี้
เตารีดนะก็ได้หังแต่ว่า มันเตารีดไอ้น้ำเฮาบ่ต้องฉีดน้ำแหม มันก็ได้เบิดนั่นแหละ เตารีด
ฉีดเพื่อยังไงนะฉีดน้ำยา บ่
ฮะ
ฉีดน้ำยาถ่ายผ่างออกบ่ ตอนนี้ก็ได้น้องบิวน้องโซเนาะ
โอ้ย
เคยมีอยู่ใน FC เราว่าน่าจะรีดเสื้อผ้าให้ลูกคนนี้มันจะได้แบบ ตาเนี่ยมันดูแบบ งามตาประมาณนี้
ทำนั่นกับปันใดเด้ บิวคอหักนะลูก
ที่ได้ลูกอะไม่อยากเฮ็ดอะไรหรอกดื้อห่างทั้งนั้นกัน อันนี้ว่าชีวิต ไปใช้ได้
เบิ่งติ
เบิ่งเอา ไปเลยใหญ่ไปโรงเรียนใหญ่นักกูนอกอีกพี่น้องเลย
อีเฒ่ายังนักกว่าอีน้อยดิ อีน้อยนี่ก็นักคือกัน ไปแล้วก็เวลาเขาจับมานะ บ่ได้นะ สิดมือปึดปึดปึด
คือนี่เพิ่นให้กลัวกลัวเป็นพวกเพิ่น
อีป้อมนี่ เมียง เมียง กับแม่แม่หั่นแหละแม่หั่นแหละเจ้าสิว่าพ่อสบบ่แม่นพ่อดอก
บิวเพิ่นนั่น
เบิ่งไอ้บิวนะเฮ็ดคอหักจะแน่ให้เอง เจ็บเอง
เฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อคักกันดีลูกเอ้ยโอ้ย คักคักกันลูก
ให้แล้วก็ว่า โทษหมูแหละบัดนี้ แม่บอกว่าอย่าดื้อ บ่ฟังเลย เบิ่ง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  อันกับขี้ดินขี้ตมขี้เปื้อนๆนี่มัก
มาเห็นไอ้นี่ชอบกระปกนี่
เบิ่งส่งเด้ให้กลัวเขาเหี่ยวลาดมา ว่าเอาจมลูกอยู่แล้วมักความสกปรกนี่แหละ
คนสวยเฮ้ย
เห็นขี้ตมขั้นปวดปวดโดดมันมาสิ
ไปกินเนื้อกล้วยได้บ่
กินแล้ว
ใช่ไหม
ไปมา
ตำหงกระเฮยป่ะล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมากินงานเข้าไปนั่งมาจังหน่อยเด้อ งำไปก่อนเดี๋ยวจังหน่อยไอ้ชวนเขาไปกิน ก็แล้วแต่นะ
งำไว้ก่อน
เราทำไม่กินแล้วนะ แล้วแต่
<laughs> มีแต่คนซอยหอยนี่น่ะไปใส่ คนละไม้คนละมือ
หมอนกิน
อัน ผู้จักว่าเปิดตู้เย็นอีป้าเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอากอดไว้ใช่ไหมโอ้น้าเงิน
นี่เด้อ
เก็บมากะกอดไว้ที่ได้3 กวด
ขวดน้ำจิ้มเนี่ยพี่นางชามที่กวดออก
มันเก็บเอาเก็บเอากอดเอาเนาะ
พักกะดึงลงดึงลงเอาพักกะ
บายเด้อบายเด้อ
ใครตู้ถ้วยอีกอะ
ไข่ตู้นั่นตู้นี่สินั่นยังไว้อยู่มั่วน่ะอันนี้ยังเลอะเลอะเลๆอยู่ อันนั้นไว้อยู่นี่เปิดตู้เย็นมาเก็บเอาเก็บเอา
นี่เอามีเบี้ยเฮ็ดนี่เอา
อันนี้ยังดิ่งแต่น้ำอันนี้นะจักอยู่ผิดแผนการ
พุ่นไปพับผ้าพุ่น
นี่
อันนี้บริษัทเรื่องยังดิ่งแต่น้ำบีบสไลด์ใช้มือหรือเฮ็ดมือเปื้อนนะ
มาเด้องูใหญ่เด้อ
น้ำอันนี้
งูใหญ่กัดคอเด้อไปผู้เดียวเด้อ มาเลยโอ้
มาเอาทำไมโอ้เจ็บด้วย
งูใหญ่กัดคอนะฮะ
นั่น
พับผ้าหันไม่ใบบอก มากินนมหน้าเงินพี่ไว้
น้ำสิกิน
สมนมมันนี่บริบัดย้อนคนชื่อเลย บัดย้อนนั่นเจนนี่แหละ รีดแม่ผมมันนะโอ้ มันงอดฮะจับหัวลง <laughs> แต่ข้าวตะกี้เขาเอาได้เตารีดรีดผม
แม่ก็เลิกเลิก
เอาผมห้องไว้แล้ว
ถูกเจ้าก็ว่าจะถูกเจ้าเจ้าเลิก
แมว แมว
ก็จกติ๊บเขาจะว่าเสียนข้ามือเขาจะปวดอยู่จุ้ย
แม่นะเถอะ
เนี่ยมันเขาฮอดพี่ได้ เป็นดำๆมาเงาอยู่พี่ได้
เออแม่แล้วนั่นน่ะ มากินนมหน้าเงินพี่ นี่นะเอาเงินแก้อะไรขนมนี่ ขอ ขอ เฮ็ดได้ขอนะ
กินเบิดก่อนติ
ขอก่อน ขอดู ขอเฮ็ดได้ขอนะลูก
มันบ่ทันได้หยัง มันเฮ็ดอ้า
บอกว่ากินเบิดก่อนเด้ มันก็อ้าปากให้เบิ่ง ตั้งดื้อดีเนาะสู โอ้ย กูว่าถ้าได้แฝดมาส่ำนี่ตายแล้วกูว่า
เอาสองคนดิ
บ่ แบบว่าแฝดแล้วก็ขี้ดื้อส่ำกันนี่ได้
นั่นแหละจังว่า
กูว่า กูว่าเบิ่งแน่ เบิ่งแน่
แต่ผู้เดียวเอาสองคนสินะ
กูว่าพ่อจักนั่งไห้พุ้นนะกูว่าเนาะ กูว่านั่น หัวหยุ่งหัวหยอง ยังบ่มีฮอดล้าง เวลาล้างหน้ากูว่า อีหลี
เอาคือหนึ่งเอามันแกะปากมาแต่
เมื่อยเด้ เฮาอีแหละสิ
ใส่แล้ว
เฮาอีแหละสิบ่มีอารมณ์
ฮู้ว่าเมื่อคืนนี่มันเฮ็ดหยัง ขอว่านั่งที่ผู้มันแกะไปแล้ว
อันในปากจังซี่
เอามือจกอีก
<laughs>
ดีแต่มือเพิ่นนั่น
บ่ถึง
ใหญ่ ใหญ่กว่านั้น
เออ มันบ่ลม
คันว่ามันลมเข้าไปปั๊บ จักสิเฮ็ดแนวใดคืนนี่นะ
ย่านนั่นหัวหยองกองตองได้ติ
นั่งนำกันได้กับพี่นาง เดี๋ยวเอาเด้อพี่นาง พี่นาง
ว่ามันก็ไว้กิ้วนั่งนี่นี่
เอื้อยไปนอนอยู่หั่นเด้
ต้องหา ต้องหา
นั่น นั่น กินอันนั้นเข้าไปคักบาดนี่ เอ้า ตีเอื้อยไป เอ้า เอ้า เอ้า
เอ้า ชาติเก่งเนาะสู
เอาบาดนี้
วิว วิว เอานี่ไว้ในลูก เอาไว้ในลูก
ชู ชูเฮ็ดหยังน่ะ ชู กูอาบน้ำมันแน่น่ะ
โทรศัพท์ไปอยู่
เจ๊เอาโทรศัพท์มันแม่เด้อ ไปโทรนะ
ไปมาเอาแม่ ไปเอาแม่
แม่
ไปเอา
ดิวหรือเจนี่เนี่ย ไผสิไปก่อนบาด
โทรศัพท์แม่มาเด้อ
หนึ่ง สอง สาม อีเฒ่ามันก็พอ อีเฒ่ามันก็พอ อีเฒ่าอะ เออ
จ้า
เอากระเบือใช่นะ
อ้วนมุกไม่ตาย
มันบ่ผิดกระเพาะบ่
ผิดหรอก
บ่ผิดแกง
บ่ได้ผิดเขา
แต่เก่าแกงปลาคือบ่ได้ใส่ข้าว
ใส่แรกใส่
ใส่เฮ็ดหยัง
ใส่น้ำข้น
ใส่ข้าวซื่อบ่ บ่ตำข้าวเบือให้บ่
เออ ตำข้าวเบือนั่นแหละ
ตำข้าวหั่นแหละ
แต่มาไว้
โอเค
โอเคก็ไปนะ โอเคก็ไปนะแม่
กำลังเตรียมออก
อ้า ตีเลยมึงเนี่ย โอ้ย ขี้เดียดเด้ โอ้ย โน แม่เห็นอยู่ มันแค่จับ บ่ได้ฮอดซอดฮอดหลังซ้ำ
เออ แล้วแม่สิดีดมือไผ ไผดื้อ ดีดมือ ถ้าไผให้เก่ง ดีดปาก
ตายสู่ลูกสู่ ผู้หนึ่งให้ ผู้หนึ่งให้เก่งก็สิปากแป ผู้หนึ่งอันมือขี้ดื้อก็สิมือแป อย่าโลด
อย่าโลด แม่ อย่า ว่าสอเลย เห็นว่าแม่เว้าคืนนี้ เว้าคือเว้า เฮ็ดคือเฮ็ดโลด
แม่ชุดเฮาคือชุดน้องนี่
ชุดน้องเฮ้ย
น้องลูก ชุดเจ้าอยู่ในแม่
<laughs> เห็นบ่เจ้า
อย่าลูกแม่บ่ได้คือผู้อื่นเด้อ
อย่าเฮ็ดอันโง่ออกมาแม่เจ้าสิรีดปาก
งงมาแล้วลองรีบเบิ่งสิเป็นอะไร
น้องจับนิดหน่อยก็สิให้ลูกเอ้ย เจ้าก็หม้อก็หม้อโพด <laughs> เจ็ดนี่ <laughs> ว่าเจ้าก็หนีสิลูกเจ้าก็ลุกหนี
เบิ่งไปเฮ็ดอีชุบน้องลูก
อย่าชุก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  อย่าชุกเจ้าน่ะปบลูกเจ้าน่ะปบเจ้า
เป็นผู้ใหญ่ลูกจะเป็นผู้ใหญ่
เจ้าเฮ็ดน้องอ่ะน้องเฮ็ดคืนไหน โน่อันนี้ก็ได้อย่าชึงลึง เขายังบ่ได้เฮ็ดหยังเลยอันนี้ก็ได้ เออกะเจ้าไปเฮ็ดเอื้อยเจ้าดึงผมเอื้อย อย่าตีผัดเพิ่น <laughs> หนีแล้ววิวเอาหนีไปวิว เอาหนีวิวเอามาพี่วิวเอายกมาให้แม่อ้วนพี่วิว ยกไว้นะแม่อ้วนพี่วิว <laughs> เย้พับน้องดื้อ ทำไมถือฝ่ามือได้จังเลยฮะ อ้าวสิใส่ถุงตีนไว้บัดนี้มึงเนี่ย
บ่ใส่แล้ว
มึงเนี่ยไว้มึงเนี่ย
เอาตัวน้อยไม่ใส่
โอ้ยอ่ะวิววิววิว ถ้ายังญาติมันตีเจ้าดิวิว เอาให้มันให้มันดูให้มัน เอาให้น้องรถให้น้องรถให้น้องรถ อ๋อมึงเนี่ยมันยกตีนให้วิวนะ เอ๊ะมันดึงผมเพิ่นห้วย
ตัวนั้นที่โดดตัวของน้องอ่ะ
ฮะ ฮะ เพิ่นนั่นให้ใส่เอ้ย เออได้แล้วนะได้แล้วนะ เอาใส่เพิ่นวิว อ่ะยกมาเนาะเพิ่นยกให้แล้ว ตัวสร้างให้สื่อเจนเลย เบิ่งเนี่ย มันดึงผมเพิ่นกินนี่พอดีจับมือมันใช่ปะ อันนี้ใจน่ะ ขอบใจเอ้ยบัดนี้ขอบใจเอ้ย บอก
มีแต่เสื้อผ้า
ยามดอกมันอยากใส่ข้างเดียวลูก
ผ้าค่ะ
ไม่อยากใส่ข้างเดียวปล่อยมัน
นั่นไงพันมักทิพย์เลยเอ้ยเป็นคนเก็บน้องเป็นคนดื้อกุ้ยเข้ากันตับคือหยังนี่
เอ้ย เอ้ยเอ้ยพับน้องลื้อ
อืม
เมื่อกี้นี่ก็ตีกันน่ะ
อืม
พูนพูนพูนอ้าสะ
สตาร์
พูนพวดใช่ว่าชะใจว่ะ พูน
เยี่ยมเยี่ยมเลยแบบนี้เยี่ยมเลย
ได้บาทเดียวได้เนาะจาก10 คน
มาแล้ว
ว่าคือสิปล่อยคือกระปูหน้านี่ว่ะซ้ำเก็บกระปูใส่กระด้งนะกูว่าตัวหนึงออกตัวหนึงเข้าอยู่หั่นนะกูว่า
เบิ่งเตะกันคอเลยเบิ่งสิเตะกัน
เออว่าก็โลก กล้องตากปลามันปิวลงให้ได้แต่เจ้านายมันก็ยังดีอยู่
จักแล้ว
อันเปียวยามไปตู้ตากปลาตะกี้
อืมอันนั้น
ปลา
มันลมแห้ง เออปลาแห้งแล้วแห้งอีก
มากินแล้ว
แห้งโอ้ยมันแห้งจนเป็นอัน
เป็นสิชุกเลยเนาะ
บ่แม่น
มันกรอบไปแล้ว
จนช้ำขาวกรอกมันบ่ได้เป็นตะกินแล้ว มันคือปลาเน่าอันนี้อัน เห็นแต่ฉากมันไหน
น้ำนองน้ำยังไงดิ
ไปไปโอเคปลาลุงเลยผู้เสียงสนั่นหวันไหวอยู่สบายดีและสวัสดีวัดทุกคนทุกคนเด้ออู้ไปแล้วบ๊ายบาย